สวัสดีครับ สำหรับ EP นี้ขอนำทุกท่านไป ชมสวนผลไม้นะครับ ที่จังหวัดปราจีนบุรี ใน EP 1 นี้ก็จะเป็นการเดินทางนะครับ การเดินทางจากกรุงเทพ ไปที่ปราจีนบุรี เราก็ใช้ถนนเส้น นครนายก นะครับแล้วก็ ไปถึงปราจีนบุรีก็ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมง นิดๆครับเพราะว่า เราก็แวะซื้อของด้วย บนถนนนะครับในช่วงนี้ช่วงสถานการณ์โควิดก็ ถือว่ารถโล่งมาก ครับเพราะว่า ผู้คนก็ไม่ค่อยออกจากบ้านเท่าไหร่ครับ ที่เดินทางมานี้ก็ รถก็น้อยนะครับก็ขับขี่สะดวก สองข้างทางก็มีต้นไม้ เขียวขจีให้เราได้ ชมตลอดทางแล้วก็แวะซื้อผลไม้ซื้อ สิ่งของต่างๆนำติดกลับไปบ้านด้วยได้นะครับไม่ว่าจะเป็น พวก พันไม้นะหรือว่า ผลไม้ต่างๆตอนนี้เราก็เดินทางมา ใกล้จะถึงที่สวนลุงสุเทพแล้วนะครับ การเดินทางก็ ยาวๆครับอยู่กันไปยาวๆ เดี๋ยวจะนำชมตั้งแต่ EP ที่ 1 นี้การเดินทางไปจนถึง เราไปเที่ยวชมในสวนของลุงสุเทพนะครับ ถนนอย่างที่เห็นนะครับก็ถือว่า รถน้อยครับผู้คนก็ ไม่ค่อย ออกจากบ้านเท่าไหร่ครับเนื่องจากกลัวสถานการณ์โควิด วันที่เราเดินทางไปนี้เป็นวันที่ 20 มิถุนายนนะครับ 2564
Like a bird on a tree.
ครับก็เดินทางไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็
I'm just sitting here.
เราก็อยู่บนถนน
I got
เส้นไปจังหวัดสระแก้วนะครับจากปราจีนบุรี
It's clear to see.
บนถนนก็ อากาศดีครับวันนี้รู้สึก บรรยากาศไม่ร้อนเท่าไหร่
The world seems small.
เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า
We can
ต้นไม้ร่มรื่นนะครับถนนเส้นนี้นี่ถือว่าร่มรื่นมาก นี่ครับรถก็โล่งอย่างที่เห็นนะครับ
You and me,
ไม่มีรถเลยครับมองไปข้างหน้าก็หารถแทบไม่มีเลย
we meant to be
เราก็ค่อยๆไปนะไปเรื่อยๆไม่รีบมาก
in the great outdoors,
สองข้างทางก็เขียวขจีครับมีทั้ง ต้นไม้มีทั้งสวนผลไม้ให้เราได้เห็นกันนะครับ นี่เราก็ไปเรื่อยๆรถก็น้อยครับเราก็ขับขี่กันแบบสบายๆ ไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็ ถนนก็ดีมากนะครับไม่มีหลุมมีบ่อถนนดีมากเส้นนี้เส้น จาก
Take a step back
ปราจีนบุรีไปสระแก้วครับ
around you. From a distance you can tell.
ครับบนถนนตอนนี้ก็โล่งดีนะครับ เราก็ขับไปเรื่อยๆ ใกล้ถึงแล้วครับก็ถือว่า ไม่ไกลมากครับจากกรุงเทพมาที่ปราจีนบุรีก็ ไม่ไกลมาก ถนนก็ สะดวกมาก นะครับ
Great outdoors.
นี่เราก็ ไปเรื่อยๆนะครับ
You and me.
นี่ก็ไป
Meant to
แบบช้าๆนะครับไม่รีบมากถือว่า
in the great outdoors.
ไป ท่องเที่ยวสวนผลไม้นะครับเชิง ดูแลสุขภาพเป็นสวนออร์แกนิก อีกไม่นานแล้วเราก็จะ ออกจากถนนหลักเลี้ยวเข้าไปที่สวนลุงสุเทพแล้วนะครับ อันนี้ก็ น่าจะเป็นข้างหน้านี้นะครับ นี่ครับตอนนี้เราก็ ออกจากถนนหลักเข้ามาถนนรองเพื่อที่จะไปสวน ของลุงสุเทพแล้วนะครับ ถนนรองก็ จะเป็นป่าเป็นเขาไปอย่างเงี้ยครับ ตามไปเรื่อยๆครับ อันนี้ลุง สุเทพมารับเองนะครับ ลุงสุเทพนี่เป็นเจ้าของสวน ครับมารับเอง แล้วก็ตาม รถไปเรื่อยๆนะครับ ด้านหน้านั่นก็เป็นภูเขาสวยมาก นะสองข้างทางก็เป็นสวนผลไม้นะครับ เป็นสวนผลไม้ทั้งนั้นเลย บรรยากาศดีมากเลย เข้ามาก็เป็นมีบ้านชาวบ้านด้วยครับ ตามหลังรถ เจ้าของสวนครับลงกรุงเทพไปเรื่อยๆนี่ ครับนี่มีบ้านของชาวบ้านด้วย ครับแต่ บรรยากาศวิวทิวทัศน์ดีมากครับสวยครับอากาศเย็นสบาย นะครับ อันนี้เป็นถนนคอนกรีตนะครับ ถือว่ายังเป็นถนนที่ดีอยู่ นี่ครับเราเลี้ยว ออกจากถนนคอนกรีตไปถนน ธรรมดาแล้วครับถนนลูกรังเพื่อที่จะไปที่สวนลุงสุเทพ นี่ครับบนถนน ลูกรังนะครับเรากำลังจะถึงสวนลุงสุเทพแล้วนะครับ ดูสิโอ้ถนนวันนี้ สงสัยฝนเพิ่งตกนะครับ เราก็ตาม รถไปเรื่อยๆนะครับน่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะครับ ส่วนข้างหน้านี้หรือเปล่านี่มันยังไม่ใช่นะครับ ยังไปอีก แต่บรรยากาศดีนะครับนี่สองฝั่งนี้อาจจะเป็นสวนของชาวบ้านนะครับ มีผลไม้ เยอะเลย แต่ตอนที่เราไปนี่ผลไม้ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะวายแล้ว แต่เราก็อยากไปดู ครับช่วงโควิดก็ไม่อยากออกเดินทางเท่าไหร่ อันนี้ก็ โอกาสดีครับวันนี้ได้เดินทางมาก็ถือว่า ได้มาชม สวนแล้วก็ได้มา สูดอากาศบริสุทธิ์ต่างจังหวัดนะ โอ้ทางสุดยอดเลยครับ นี่ เราก็ตามหลังไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าบรรยากาศอากาศเย็นดีครับ ไม่ร้อนมาก ว่าต้นไม้เยอะ ข้างหน้านั้นเลี้ยวแล้วนะครับ เราก็ค่อยๆตามไปเรื่อยๆฝนเพิ่งตกเมื่อคืนครับ นี่ เป็นถนนไปทางนู้นก็ได้นะครับแต่เราไม่ไปเราเลี้ยวทางนี้ ครับ น่าจะใกล้ถึงแล้วครับ ครับ ต้นไม้เยอะมากครับเขียวขจีสวยงาม ครับ ตามมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเราก็ตาม อ๋อนี่น่าจะถึงแล้วครับ เราก็เลี้ยวเข้าไปเลย ตามหลังเจ้าของสวนนะครับคุณลุงสุเทพ นี่ครับลุงสุเทพ เจ้าของสวน โอ้อากาศดีมากนะครับข้างหลังเป็นภูเขา ซ้ายมือขวามือนี่ก็เป็นสวนลุงสุเทพทั้งหมดเลยนะครับ ครับ ส่วน EP 2 นั้นจะนำชมสวนผลไม้นะครับโปรดติดตามตอนต่อไปครับ